สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับผม วันนี้อยู่กับผมควานไก่ครับ วันนี้นะครับบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับ เหมือนฝนฟ้าจะตกนะครับ วันนี้เราจะพาพี่น้องมาชม สามเสียบประจำบ้าน ประจำครอบครัว ออมสินนะครับผม ออมสิน Family นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะพามารู้จักเจ้าของตัวจริง ของพังออมสินนะครับ ผมจะพาไปรู้จักทำความรู้จัก สอบถามว่า ยังไงมายังไงนะครับ เจ้าของออมสินตัวจริงเสียงจริงนะครับผม <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมนี่นะครับ <laughs> คุณแม่นะครับ เราจะพามารู้จักมาทำความรู้จักกับคุณแม่นะครับซึ่งเป็นเจ้าของพังออมสินนะครับแล้วก็ อีกสองเชือกนะครับนี่นะครับ เราจะมาถามคุณแม่เราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่กันนะครับ ว่า คุณแม่ท่านชื่ออะไรนะครับ ผมความเป็นมายังไงนะครับ ผม นะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า แม่ชื่อนางเพ็งชาญศรีนะคะ
นะครับผมนางเพียงชาญศรี
เป็นเจ้าของช้างพังออมสินนะจ้า ตอนนี้ตอน
และ
ทางออมสินนั่นตัวเล็กๆเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็ก
คุณแม่เลี้ยงมาแต่เล็กเลยนะครับ ผม เล็กประมาณ
เล็กประมาณปี6
ปีกว่า
เดือนนี่แหละจ้ะ
ปี6 เดือน นะครับ
พอดียายนี่มีช้างตั้งนานแล้วมีตั้งแต่ปู่ของปู่อีกมี2 ตัว พอดีช้าง2 ตัวนั้นตาย ยายก็เลยไปซื้อออมสินจากญาติน่ะเป็นญาติรู้จักกันน่ะ ญาติที่บ้าน อะไรบ้านอะไร
บ้านนนม่วย
บ้านโดนม่วย เป็นญาติแท้ๆเลย เขาก็เลยให้เอามาเลี้ยง
เป็นเจ้าของของ
เป็นเจ้าของเขาเขาให้มาเลี้ยงเป็นญาติกันน่ะ
หมายถึง ว่าเจ้าของแม่ของพังออมสินนี่เป็นป้าเพนะครับคุณป้าเพอยู่ที่อยู่วัดตะกลางนะครับ เจ้าของของแม่เพนะครับ
กำไรปะ
รู้เป็นพี่น้องกันญาติกันนะครับ รู้จักกันครับผม ก็ยังไงต่อครับผม ซื้อมาแล้วก็เลี้ยงคุณแม่เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับผมนี่
มาประมาณ8 ปีแล้วมั้งนี่ ถึง8 ปีไหมนี่
ตอนนี้ออมสิน8 ปีบริบูรณ์แล้ว
8 ปีแล้วบริบูรณ์แล้วถึง8 ปีแล้วแต่ส่วนเลี้ยงมาแต่ก่อนน่ะเลี้ยงมานานแล้ว
อ๋อ
เลี้ยง ตั้งแต
เลี้ยง่
เท่าไหร่อายุของยายยังไม่มีนู่น
สืบทอดกันมา
พ่อของยายก็มี2 ตัว ตั้งแต่ยายยังไม่เกิดนู่น จนถึงขนาดนี้แหละต่อกันมาทอดทอดต่อต่อกันมา
คล้ายๆเป็นว่าเป็นเปรียบเสมือนว่าคนในครอบครัวเราเลยใช่ไหมครับ
ค่ะรักมากช้างนี่รักมากในชีวิตเลยถ้าขายนี่ไม่ได้หรอกเพราะว่านอนไม่หลับคิดถึงช้างมากเลย
<laughs> ถ้าขายก็
คิดถึงนอนไม่หลับเลยแหละพอหายตัวหนึ่งสองตัวนี่ไม่อยู่บ้านอ่ะไปไว้ที่อื่นนี่อู้นอนไม่หลับเลย คิดถึงแต่ช้างอ่ะเพราะว่ารักเลยเหมือนในคนในครอบครัวน่ะเหมือนลูกเหมือนเต้าเลยแหละ
สมมุติ คือว่าตื่นมาก็ต้องเจอเลยครับตื่นมาออกมาลงช้างปุ๊บก็ต้องเจอช้างเลยครับ
ต้องเจอช้างให้อาหารช้างอย่างนี้
ครับชีวิตกิจวัตรประจำวัน
แบบเป็นชีวิตประจำวันแหละ ไม่เห็นไม่ได้หรอกคิดถึง
ถ้าวันไหนตื่นมาปุ๊บไม่เห็น ก็มันก็จะหดหู่นะครับมันก็จะยังไงล่ะ
ใจหายหมด
ใจหายเหมือนอะไรหายไปสักอย่างในชีวิตเรา
หายสักอย่างในครอบครัวนี่แหละ
<laughs> นะครับ แล้วคุณพ่อไปไหนครับคุณแม่
คุณพ่อเสียแล้ว
คุณพ่อ
เสีย
ได้เสียไปแล้วนะครับ
ตอนที่พ่อคุณพ่ออยู่ก็ ออมสินมาแล้ว
ตอน
ออมสินก็มาพ่อก็รักออมสินมากเหมือนกันแหละ
พ่อ คุณพ่อเลี้ยงออมสินได้ประมาณกี่ปีครับ
ประมาณ5 ปี
5 ปีตอนออมสิน5 ปีคุณพ่อได้เสีย แล้วนะครับผมเพราะว่า คุณพ่อแกเป็น
เป็นโรคประจำตัวแก มีโรคประจำตัวอยู่
โรคประจำตัวนะครับ จากไปอย่างกระทันหันเลยครับ ก็แกไปสู่สวงสวรรค์แล้วนะครับ เพราะเราจะไม่พูดถึงเกนะครับแกไปดีแล้วนะครับ แล้วก็คุณแม่ตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
51แล้ว
51 ปี
ย่าง52 ปี
ย่าง52นะครับแล้วอีกสองเชือกนั้นอายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้
ตัวหนึ่ง5 ปีตัวหนึ่ง6 ปียังไงเนี่ย
โตโต้
โตโต้ประมาณ
โตโต้ได้ยินข่าวว่าจะ
5 ปีอ่ะ
โตโต้ได้ยินข่าวว่าจะถึงวันเกิดแล้วใช่ไหมครับผม
จะถึงแล้วจะถึงวันเกิดแล้วเดือนกันยานี่แหละ
เดือนกันยา <laughs> นะครับวันเกิดของโตโต้เดือนกันยานะครับ
เดี๋ยวจะจัดวันเกิดให้โตโต้หน่อย
ย่างเข้า6 ปีบริบูรณ์นะครับผมโตโต้เดือนกันยานี่ครับ นะครับเราก็สัมภาษณ์คุณแม่ไปคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะพา เฮ้ย ตอนนี้คุณแม่ก็ได้ ลอกหญ้านะครับที่เตรียมที่จะไปปลูกนะครับ ที่ที่เราจะไปปลูกนี้ก็คือ ที่ที่เราเตรียมหญ้าที่ไปปลูกตรงไหนครับคุณแม่
ที่สระจกใหม่น่ะ
ส
ที่ขุดใหม่น่ะ
ระขุดใหม่เป็นสระของ
สระของ
FC
FC ที่ให้
เป็นเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับก็คือ เราได้เตรียมพันธุ์หญ้านะครับ จะไปลงปลูกไว้ให้น้องช้างเรานี่นะครับ
น้องช้างกินนั่นแหละ
ที่ สระเราขุดใหม่นะครับเป็นสระของ FC ปันสุขนะครับผมจะตั้งชื่อว่า FC ปันสุขนะครับ มีพี่ FC ใจดีนะครับ ได้ ส่งเงินมาให้ขุดสระเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกหญ้าไว้สำหรับน้องช้างนะครับ คุณแม่กล่าวขอบคุณ
ต้นมะม่วงปลูกไม้ไผ่
FC สักนิดหนึ่งนะครับผม คุณแม่กล่าวขอบคุณ FC สักนิดหนึ่งครับผม
ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้ มาทำที่หญ้าปลูกหญ้าให้น้องช้างกินนะคะและให้อาชีพที่จะเลี้ยงปลาต่อไป ข้างหน้า อนาคตข้างหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับนี่ก็คือ คุณแม่แกพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับสามแสบตอนนี้นะครับกำลังสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับ สำหรับกองดินนะครับกองดินทรายใหม่นะครับผม กองดินทรายนะครับอ้าว แก่ตัวเมียมานำเนี่ยให้ นะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็มี PFC ใจดีเหมือนกันครับ PFC ใจดี ส่งทรายส่งเงินมาให้ ซื้อทรายมาให้น้องๆเล่นนะครับเป็นจำนวน4กองนะครับผม ขอบคุณ PFC ทุกท่านทุกคนนะครับที่ใจดีนะครับผม ทำให้น้องๆช้างได้อยู่อย่างสบายนะครับมีดินทรายเล่นสนุกสนานนะครับ ดูนะครับ <laughs> ดูเนื้อตัวนะครับ เต็มไปด้วยทรายนะครับโตโต้อาบทรายมาเมื่อกี้แล้วครับโตโต้สวัสดีครับนะลูกครับ โตโต้ครับสวยแล้ว ครับ นี่ครับสภาพน้องๆนะครับ <laughs> กองทรายสีกองราบเป็นหน้ากองแล้วครับตอนนี้ <laughs> โตโต้ถอยมาลูกถอยมาถอยมา มาเร็ว ทุ่งกุลาครับทุ่งกุลาทุ่งกุลาครับสวยหน่อยครับสวย ครับเสียงแล้ว ครับสวยก่อน สวยลูกครับ เนี่ยเสียง น่ารักจังเลย ตอนนี้เราปล่อยให้ น้องๆทั้งสามนะครับรีแลกกันนะครับผมตอนนี้ กับกองทรายนะครับ ปล่อยให้น้องๆได้เล่นอย่างสนุกสนานนะครับวันนี้ ครับผมนี่ก็คือบริเวณสระนะครับ ที่เราทำการขุดเสร็จเมื่อวานนี้นะครับผม ยังไม่ได้ปรับหน้าดินให้เสมอนะครับผม ตอนนี้ ควานไก่จะพามาชมนะครับ พามาชมสระนะครับ ที่ สระนี้ก็คือ เป็นสระที่ PFC ใจดีนะครับ ส่งเงินมาให้ขุดสระนะครับส่งเงินมาให้ควานไก่ขุดสระน้ำแล้วก็ถมดินนะครับ เพื่อจะได้ปลูกหญ้า แล้วก็ ปลูก พืชผักผลไม้ไว้กินนะครับ เป็นสระ น้ำครับโอ้ตอนนี้น้ำก็ออกเยอะแล้วนะครับผมคือน้ำเริ่มออกแล้วนะครับผม เป็นสระ ก็ใหญ่มากนะครับใหญ่พอสมควรนะครับผม เป็นสระที่พี่ FC ใจดี สนับสนุนให้ควานไก่เจาะนะครับแล้วก็ ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้รากไม้นะครับ แล้วก็ปลูกหญ้านะครับ ส่วนสระนี้ก็ เราก็จะเลี้ยงปลานะครับรอให้มีน้ำเยอะๆก่อนนะครับเราจะเลี้ยงปลา นะครับ เดี๋ยวผมควานไก่จะพาเดินดูรอบๆนะครับกับสระใหม่ เป็นสวน FC ปันสุขของเรานะครับ <laughs> แต่ก่อนบริเวณนี้นะครับเป็น ป่ายูคานะครับ บริเวณนี้เป็นป่ายูคานะครับแต่ก่อนนะครับ ที่ประมาณ1ไร่นะครับ ที่ประมาณ1ไร่นะครับเป็นที่ป่าทามอยู่ที่ป่าทามนะครับ ก่อนไก่ก็เลย คิด ว่าเอาตรงนี้ดีกว่ามันใกล้มันติดทางนะครับ เพื่อที่จะเวลา ตัดหญ้าตัดอะไรจะได้สะดวกนะครับผม ดูบริเวณสระนะครับ สระนี้ลึก3 เมตรนะครับลึก3 เมตรกว่าๆนะครับผม แต่มันเป็นดินทรายนะครับปัญหาก็คือ <laughs> ตอนนี้มันเป็นดินทราย <laughs> ควานไก่ก็ไม่แน่ใจนะว่าดินทรายมันจะปลูกหญ้า ดีเท่าไหร่ไหมครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาขี้ช้าง ขี้วัว มาใส่มาบำรุงดินก่อนนะครับก่อนที่เราจะปลูกนะครับผม พาชมรอบๆนะครับบริเวณสระน้ำ ตอนนี้น้ำก็ออก เยอะพอสมควรแล้วนะครับ <laughs> น้ำ ก็สระนี้นะครับใช้งบประมาณทั้งหมด 20,000 บาทนะครับผม ได้ดินถม หน้าดินด้วยนะครับได้สระน้ำด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ PFC สาวสวยด้วยนะครับผม ที่สนับสนุน ให้ผม ได้ขุดสระในครั้งนี้นะครับทำให้ เราปลูกมีที่ได้ปลูกหญ้าให้ช้างนะครับแบบยั่งยืนครับแล้วก็มีน้ำใช้มีน้ำรดนะครับผม เดี๋ยวควานไก่จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับตอนที่เรา เริ่มจะปลูก ต้นไม้ปลูกต้นไผ่ ความคิดของผมนะครับก็คือ ปลูกต้นมะม่วงต้นกล้วย ต้นไผ่ ต้นมะพร้าวนะครับปลูกทุกอย่างนะครับ อย่างละ 4-5 ต้นนะครับปลูกผสมกันนะครับ ทำเกษตรผสมผสานไปด้วยปลูกหญ้าเลี้ยงช้างไปด้วยนะครับ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับผม ก็พี่น้อง FC ทุกท่านติดตามดูนะครับผม เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือบริเวณที่ป่าทามของเรานะครับ ที่เราทำการขุดสระเสร็จเมื่อวาน ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ติดตามต่อไปนะครับว่า สระแห่งนี้นะครับผมจะเนรมิต <laughs> ให้เป็นสระสวนผสมนะครับ ให้เป็นอาหารทั้งคนและช้างได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม